ส่วนที่เราจะเพิ่มให้กับนักเรียนนะคะ ในการสาธิตการวาดภาพวัตถุสามมิติ โดยเราจะเน้นในการลงสีน้ำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วภาพทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นการเขียนในลักษณะ oblique นะคะ ก็คือการเขียนให้มันมีด้านใดด้านหนึ่งลึกเข้าไปนะคะ โดยทำองศาที่ สี่สิบห้า องศานะคะ โดยการในการทำครั้งนี้นะคะ จะเป็นการสาธิตเขียนเก้าอี้สามแบบ ด้วยการร่าง สาม วัสดุ และก็เป็นการลงสีนะคะ ในรูปแบบของสีน้ำนั่นเอง โดยวัสดุแรกที่เราใช้ในการร่างนะคะ ก็จะเป็นสีไม้ระบายน้ำนะคะ ถัดมาก็จะเป็นดินสอ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการร่างด้วยดินสอ และตัดเส้นด้วยปากกาเขียนแบบนะคะ ที่มีความเป็นกันน้ำนั่นเอง หรือเป็น waterproof นะคะ ในเก้าอี้ตัวแรกนะคะ เราก็จะใช้สีไม้ระบายน้ำในการร่างไปก่อนนะคะสำหรับสีไม้ระบายน้ำนะคะ ก็จะมีลักษณะของเส้นที่เป็นเหมือนเส้นสีนั่นแหละ แต่ว่าพอเราลงสีน้ำลงไปแล้วอะตัวน้ำที่เราลงกับสีอะค่ะ มันจะทำให้เกิดการละลายของตัวสีไม้ที่เราลงไปตอนแรก มันเลยทำให้เส้นที่หลังจากเนี้ยมันจะค่อนข้างจางแล้วก็หายไป มันก็เลยอาจจะเหมาะกับงานที่เอาไว้ในการร่างภาพวัตถุบางอย่าง หรือการวาดภาพบางอย่างที่เราไม่อยากจะให้มันเห็นเส้นนั่นเองต่อไปนะคะก็จะเป็นการร่างด้วยเส้นดินสอ ก็คือเบสิกที่พวกเราใช้กันเลยนะคะ ส่วนเส้นดินสออะเราอาจจะต้องระวังในการใช้ดินสอที่มีความเข้มมากๆ เช่น ดินสอ อี อี ดินสอ หก บี อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าดินสอที่มีความเข้มมากเกินไปอะ เพราะว่าบางทีการที่เราลงน้ำไปอะ น้ำก็อาจจะไปผสมกับตัวผงของดินสอจนทำให้มันละลายติดกันออกมา และทำให้งานเราหม่นนะคะและสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการร่างด้วยเส้นปากกานะคะ ก็แค่ใช้ปากกาช่วยในการตัดเส้นทำให้เราเห็นโครงสร้างต่างๆของวัตถุชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในชั้นแรกของการลงสีน้ำนะคะ จะเป็นการลงสีเบสของวัตถุนะคะ ก็คือสีตัววัตถุมันเป็นสีอะไรเราก็จะเอาสีนั้นลง เช่น เก้าอี้สีฟ้า เก้าอี้สีเหลือง มันก็คือเราก็จะลงสีเหลืองไปก่อน ลงสีฟ้าไปก่อนนะคะสำหรับภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้สีน้ำตาล เราก็จะลงทั้งภาพเลยทั้งตัววัตถุเลยว่าให้มันเป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการลงสีเก้าอี้ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้สีเหลือง แล้วก็มีตรงบริเวณที่เป็นเหล็กนะคะ อาจจะใช้เป็นสีเทาก็ได้ หรือสีน้ำตาลม่วงอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้สีอะไร แล้วก็มันสามารถประยุกต์ใช้ได้ด้วยกันได้ มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเราชื่นชอบอะไรด้วย แล้วก็เข้าใจมันหรือเปล่าในการลงนั่นเองนะคะ ในการลงตัวที่สองนะคะ จะมีความพิเศษขึ้นมาหน่อยนึง คือมีการแทรกสีอื่นลงไปนะคะ ตอนแรกเราลงสีเหลืองไป จากนั้นเราจะใช้สีส้มนะคะ ลงทับไปอีกชั้นหนึ่ง ก็คือลงให้เหมือนหยดสีลงไปอะค่ะ ให้สีเขาดูกระจายกระจาย แล้วก็จะได้ดูมี texture มีบริเวณที่สีไม่เท่ากัน ทำให้งานเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายตัวที่สาม เราก็จะลงสีน้ำเงินลงไปนะคะ พยายามให้การระบายพู่กันของเราอยู่ในกรอบนะคะ อันนี้ก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องการทับเส้นเลย เพราะว่าเราทับเส้นได้ เส้นก็จะไม่จางนะคะ เพราะว่ามันเป็นปากกากันน้ำนั่นเอง ในการลงบริเวณที่เป็นพื้นที่ใกล้ๆกันนะคะ เราต้องระวังด้วยว่าถ้าเกิดพื้นที่ข้างๆที่มันติดกันเลย มันยังไม่แห้ง สีมันอาจจะทะลุมาหากันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอสักหน่อยให้สีบริเวณที่เราลงไปก่อน มันค่อนข้างแห้งแล้วเราค่อยๆไปลงข้างๆเขานะคะ ถ้าเราไม่อยากให้สีมันเบลนเข้าหากันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สีเขาเบลนเข้าหากัน เราก็สามารถลงไปเลยนะคะ ลงไปพร้อมๆกันได้เลย หลังจากลงสีเบลสเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลงสีถัดไปนะคะ ก็คือการลง shadow นะคะ ก็คือการลงแสงเงานั่นเอง สำหรับสิ่งที่สำคัญในการสร้างภาพสามมิติก็คือการลงเงานั่นนะคะ เงาพวกนี้มันก็จะเกิดจากตรงที่อยู่ตรงข้ามของแสงใช่ไหมคะ ให้เราลองจินตนาการว่าภาพเก้าอี้พวกนี้นะคะ มีแสงมาจากด้านบนแล้วก็ถัดๆไปทางด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตรงที่อยู่ติดกับตัวเราอะหรืออยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดมันก็จะไม่โดนแสงนะคะ ก็จะทาด้านหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นสีเข้มไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้สีน้ำตาลกับสีม่วงผสมกัน จะเห็นได้เลยว่ามันก็จะมีความเข้มขึ้นมาหนึ่งระดับ แต่ก็ยังอยู่ในโทนของสีของตัวเก้าอี้อยู่ จริงๆก็สามารถใช้สีม่วงลงไปได้เลยนะ แต่อาจจะสีมันอาจจะดูโดดไปหน่อยนึงนะคะ ในการลงกับวัตถุพวกนี้ เราเลยต้องใช้สีน้ำตาลเบรกเข้าไปหน่อยนึงนี่นะคะ ก็จะเริ่มเห็นรูปเป็นร่างของเก้าอี้มากขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็จะเห็นว่ามันก็จะยังมีความไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ แต่ก็พอดูออกเป็นเก้าอี้แล้วแหละ ถ้าเราหลีตาดูก็อ๋อนี่คือเก้าอี้ แต่ว่าถ้าให้มองจริงๆก็รู้สึกมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ นี่ก็จะเริ่มเป็นการลงเงานะคะ ลงบนวัตถุแต่ละอันนะคะ การลงเงามันช่วยอย่างหนึ่งก็คือช่วยทำให้ความคมชัดของวัตถุของเรามีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เราเห็นถึงสัดส่วนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้ด้วย แล้วก็ยังทำให้ภาพดูมีมิติน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในการลงเงานะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงเป็นพื้นที่เป็นบล็อกๆให้มันแบบเข้มไปเลยก็ได้นะคะ เราอาจจะค่อยๆเบลนสีเข้มนั้นออกมากับบริเวณที่เป็นพื้นที่ก็ได้ เพื่อทำให้มันดูเป็นเงาที่ไม่ได้จัดจนเกินไป หรืออาจจะไม่ได้อยู่ใต้แสงที่ชัดจนเกินไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่าง ในการทำพวกการคัดเงาพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้งานของเราดูไม่แบนนั่นเองนะคะ ค่อยๆทำค่ะ เพราะมันคือการคัดเงาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการลงตรงเงาที่เป็นขาเก้าอี้นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะต้องใช้ความละเอียดนิดนึง ก็เหมือนกับการขีดเส้น เพราะว่าวัตถุตัวเก้าอี้เนี่ยตรงขาเขาจะเป็นทรงกลม เพราะฉะนั้นมันเลยอาจจะค่อนข้างเล็กเรียวหน่อยๆกับการเขียนเงานะคะจะมีตรงที่เป็นสว่างด้วย ตรงที่เป็นสีเข้มด้วยนะคะ คัดเงาขึ้นมาคล้ายๆกับการตัดเส้นเลยนะคะ แต่สีเขาจะไม่ได้เข้มเท่ากับการตัดเส้นอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะกลับไปที่เก้าอี้ตัวแรกนะคะ มันจะต่อจากนี้จะเป็นการตัดเส้นนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าน้องไม่มีความชัดเจนในสัดส่วนเลย เพราะฉะนั้นการตัดเส้นเลยเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามานะคะ โดยเส้นที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นการใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นการเขียนแห้งบนแห้งเลยก็ว่าได้ เพื่อไม่ให้มันดูเข้มจนเกินไป แล้วก็ให้มันยังมีความชัดเจนอยู่นะคะ ก็จะเริ่มดูเป็นเก้าอี้ที่มีสัดมีส่วนมากขึ้นแล้ว แต่อาจจะเป็นเก้าอี้ที่ดูหนาไปหน่อยนึงนะคะ การตัดเส้นด้วยพู่กันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างต้องใช้สมาธิแล้วก็ความชำนาญพอสมควรเลย การใช้พู่กันขนาดต่างๆก็มีความสัมพันธ์ในการตัดเส้นด้วย พู่กันยิ่งเล็กเส้นก็จะยิ่งบางนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความขาดตอนได้ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าเราตัดด้วยพู่กันที่ปลายแหลมแต่ว่ามีตัวพุ่มที่ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราตัดเส้นได้นานขึ้น แล้วก็เส้นขาดได้มากได้ยาก แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เส้นมันจะใหญ่บวมหรือว่าไม่เท่ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นการตัดเส้นทั้งงานเลยในงานชิ้นแรก ส่วนอันภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นการตัดเส้นแค่บางส่วนนะคะ ก็จะมีบางจุดที่เว้นไว้บ้างเพื่อให้งานดูไม่แข็งจนเกินไปนะคะ การตัดเส้นบางทีเราอาจจะใช้เป็นสีอ่อนก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะให้ลักษณะงานอีกแบบหนึ่งไปเลย อาจจะไม่ได้ดูคมชัดมากขึ้น อาจจะดูฟุ้งไปกว่าเดิมก็ได้นะคะ การลงสีก็อาจจะต้องมีการทดลองนะคะ นี่นะคะ พอมันเป็นภาพที่มันเป็นเส้นตอนแรกที่มันไม่ชัด มันก็เลยต้องมานั่งตัดเส้นช่วยให้งานดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในงานชิ้นสุดท้ายก็คือเก้าอี้ตัวสุดท้ายเราแทบไม่จำเป็นต้องไปตัดเส้นเลย เพราะว่าเรามีเส้นอยู่แล้ว และงานมันก็จะคมชัดด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีเส้นโดยพื้นฐาน พอเราลงสีทับ สีมันก็จะเหมือนกับว่าสีบางส่วนก็จะไปทับตรงเส้นทำให้งานมันดูไม่หนักจนเกินไป ต่อให้มันมีเส้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราลงสีแล้วค่อยมาตัดเส้นอ่ะ มันก็จะให้บรรยากาศที่ดูหนักขึ้นไปอีก เหมือนกับว่าเส้นมันชัดกว่า กับการที่เราลงสีไว้ด้านล่างและขีดเส้นด้านบน แต่ถ้าเราขีดเส้นก่อนแล้วค่อยทับสีอ่ะ มันก็จะให้ทำให้งานเราค่อนข้างไม่หนักจนเกินไปนะคะ นี่ก็จะเป็นผลงานสำเร็จนะคะ ทั้งสามงาน แล้วนอกจากการที่เราเขียนเงาบนวัตถุแล้ว สิ่งที่ตามมาและสำคัญนะคะ ก็คือการเขียนเงาด้านล่างของพื้นวัตถุนะคะ เพื่อทำให้วัตถุของเรามันดูป๊อปอัพขึ้นมาจากพื้นนั่นเอง นักเรียนสามารถลงบริเวณที่เป็นพื้นทั้งหมดได้นะคะ ลงสีก่อนเลย สมมติพื้นเราสีเขียว พื้นเราสีแดงก็ลงไปก่อน หลังจากนั้นแล้วเราค่อยเอาสีที่เข้มขึ้นมาใช้ในการเขียนเงานะคะ ทับลงไป โดยอาจจะใช้เป็นเปียกบนเปียกก็ได้ ถ้าสีตรงพื้นเราไม่เข้มมาก แต่ถ้าเกิดว่าสีพื้นเราเข้มอยู่แล้ว เราก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของแห้งบนแห้งนะคะ ทับลงไปชั้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการสาธิตในการใช้สีน้ำคร่าวๆนะคะ ในการเรียนสีน้ำเบื้องต้นของเรานะคะ หวังว่ามันจะช่วยทำให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็ได้เหมือนกับสามารถนำไปใช้กับการทำงานของเราได้นะคะ จุดกำเนิดแสงนะคะ มันก็จะมีอยู่ในตัวอย่างของพวกเราอยู่แล้วแหละว่าแสงมันเข้าทางไหน แล้วก็เราสามารถดูจากวัตถุจริงที่อยู่ในตัวอย่างของงานที่เราเอามาใช้ได้นะคะ การคิดจุดกำเนิดแสงเองอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างงงงวยหน่อยๆนึง หรืออาจจะมีความยากกับการที่เราเพิ่งฝึกในการวาดภาพสามมิตินะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกแบบที่ดีก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงานนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบขอขอบคุณนะคะในการรับชม แล้วก็หวังว่านักเรียนจะสนุกในการทำสีน้ำ และก็สามารถทำงานชิ้นนี้ได้อย่างสวยสดงดงามและสมบูรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันที่โควิดจากลาค่ะ สวัสดีค่ะ